น้ำตาลครับ นอนครับ ออกมาข้างนอกนี่นอนอย่างเดียวครับ บวกกับบรรยากาศดีมากครับ ลมเย็นๆครับ ตอนแลงครับ ด้านล่างครับ เป็ดยังเล่นน้ำอยู่ครับ อีกสามมื้อครับสิครบเดือนครับ ตั้งแต่ไปผสมมาครับ ครับชำเลืองครับ เออ ครับเบิ่งน้ำตาลแล้วครับ มารวยครับ โอ้โห เออ เอา ว่ามันสินอน เอาเอา อีก หกมื้อครับ มารวยครับก็สิครบเดือนคือกันครับ คนละทรงครับคนละทรง หลังจากไปผสมมาครับ ยี่สิบสี่มื้อแล้วครับ น้องมารวย มารวยกับคาดติด ติดคือกันครับ เบิ่งตัวอ้วนขึ้นครับ ครับสีสันสดใสครับ น้องมารวยเลดโนตครับ นอนไปสักพักหนึ่งครับ ลุกขึ้นคือเก่าครับ เออสไตล์ของมารวยครับ บ่พลาดครับ เพราะว่าเบิ่ง นมเพิ่นเริ่มไข่แล้วครับ ครับด้านหลังนี่ กลมบึกเลยครับ น้องมารวย ครับบรรยากาศทุ่งนาครับโล่งๆมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิพาน้องน้ำตาลลงก่อนครับ ครับ ข้างป่าครับ ถ้าอยู่ในมุมมืดนี่สี กลมกลืนกับหญ้าครับน้ำตาลครับ ดมพิสูจน์กินก่อนครับออกมาครับ <laughs> เออปกติครับ <laughs> เบาครับเบา เอาละอีเคียถมอีก บรรยากาศจะมาแรงครับ แดดล่มลมตกครับ อันนี้เริ่ม สู่ หาโมงแรกนี่เริ่มมีกลิ่นหนาวเข้ามาอีกแล้วครับ แต่ว่ากลางคืนนี่บ่ต้องถามครับ ตรงคืนมานี่หนาวแห้งครับ น้ำตาลครับ ครับ โอ้โห เออ เป่าทับ ขี้งัวไปแล้ว ครับยังมีแดดแน่อยู่ครับช่วงแรงๆครับยังบ่ได้ มืดปานใดครับ ส่วนน้ำตาลยังติดสายจูงอยู่ครับ ครับแดดยามมื้อแลงนี่ บ่ร้อนครับ น้ำตาลครับ แต่เวลาต้องพาเพิ่นออกมาครับ ดมครับดม ปลาครับ พิสูจน์กินครับ เอาอีกแล้ว <laughs> เออ ครับ เขาที่ห่มบ่ได้เด้อครับ เออ สีเริ่มสิเปลี่ยนแล้วครับกลมกลืนกับหญ้าพอดีครับ อันนี้แดดเริ่มอ่อนลงแล้วครับเพราะว่าตกช่วงแลงครับ เอาอีกละ ดมกินครับ น้ำตาลนี่ดังดีเลยครับถือกินหนูกินนกนี่ บ่ได้ครับ ครับเบาอีกแล้ว <laughs> เออ เอาพี่ถมอีก ช่วงนี้บ่มีน้ำครับ พื้นค่อนข้างที่แห้งเอาเลยยังมากินอีกเนาะบัดเนาะ <laughs> เออ ครับจักดมหาหยังเนาะครับ <laughs> เออกลับไปกลับมากลับไปกลับมา <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> เออค่อนข้างสิกันบ่ค่อยอยู่ครับ ครับแป๊บเดียวครับ เริ่มเมื่อยแล้วครับ ดูความว่าเพิ่นท้องแล้วครับ อาการเมื่อยก็สิ มาเร็วครับ เพราะว่า อีกเดือนกว่าๆครับ ก็สิคลอดแล้วครับ ครับ ถึงคิวมารวยครับ <laughs> เออ คนละทรงกับคนละทรง นางนี่บ่ค่อยนิ่งปานใด <laughs> ค่อนข้างสิคุมยาก เอา ครับ มีแต่สิไปอย่างเดียวครับ <laughs> ครับ ข้างป่าคือกันครับ <laughs> เออ มารวยนี่ บ่ค่อยนิ่งครับ วิ่งแล่นไปแล่นมาครับ อีกสี่มื้อครับ เพราะว่าห่างกันอยู่หกมื้อครับ ระหว่างน้ำตาลกับมารวยครับ เอาอีกแล้ว พิสูจน์กินครับ สายจูงนี่ขาดบ่ได้ครับ ต้องติดตลอดครับ โอ้โห เออ เขาห่มนี่ สียังชัดอยู่มารวยครับ เพราะว่าแท่นครับ บรรยากาศครับเสียงนกกาเว้าครับ ยามมื้อแลงครับ อากาศเริ่มสิเย็นครับ มารวย <laughs> เออ เอาไปละ เข้าป่าครับ แต่ว่าไปบ่ได้ครับ ติดสายจูงครับ <laughs> นั่ง นั่งค่อนข้างสิย่างบ่ค่อยเป็นครับ <laughs> เออ ออกจากบ้องหันต่ำดีครับ มื้อนี้อากาศโล่งๆครับ ทุ่งนาบ่มีงัวครับ เพราะว่างัวมันเข้าบ้านแล้วครับ ครับ เจ้าของพื้นที่เพิ่นยังยังอยู่ครับ มาด้วยเลาะก่อนครับ รอบๆครับ ครับกลับไปกลับมาครับมาเลย ครับเบิ่งทุ่งนาครับมื้อนี้โล่งๆครับบ่มีงัวครับงัวเพิ่นเอาเข้าบ้านเบิดแล้วครับ เหลือแต่มารวยครับ มื้อนี้สะดวกครับมารวยว่า ครับ นั่งพยายามสิเข้าไปครับเจ้าของพื้นที่เพิ่นอยู่ไกลครับอยู่ไกล คนละมุมครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ น้องมารวยกับน้องน้ำตาลครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ